มาทายราคาของในงานนี้ว่าลดเหลือเท่าไหร่
เรามาเดินกันที่โซนเฟอร์นิเจอร์บิ๊กเกตแฟร์งานใหญ่แห่งปีของคนรักบ้านลดสูงสุด 70%ลดดีดีขนาดนี้คนในงานเขาจะทายราคากันถูกไหมนะ
ถ้าทายถูกรับกลับบ้านไปเลย
1,500ไหมคะ
1,900 บาท
1,000แล้วกันครับ
เป็นคำตอบที่ว้ายถูกต้องค่ะแม่ยินดีด้วยเอาไปติดที่ไหนดีห้องไหนดี คิดว่าเท่าไหร่ดี
300
ยังไม่ใช่
129
โอ้ถูกต้องค่ะ รับไปเลยนะคะ ฟรี
ขอบคุณนะคะ
680
ฮะ680 ถูกต้องค่ะ ได้ 2 อันแบบนี้เอาไปนอนกับใครคะ เท่าไหร่คะ
5,000
มันเกินไป
5 บาท
โอ้ย
599 บาท
ว้ายว้ายถูกต้องค่ะ
ไปก่อนนะคะ ขอกลับบ้าน
โอ้ย ขอกลับบ้านเลยเหรอ
ดุดันไม่เกรงใจใครคนรักบ้านต้องห้ามพลาดเลยนะ แล้วยังมีโซน Power Buy Wedding และโซนอาหาร เจอกันได้ที่ The Biggest Fair จัดที่ Impact Hall 6-8 ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 14 พฤษภาคมนี้เท่านั้น และติดตามผลงานดีๆ ได้ที่ UnionPlan
ทักครับ